กลับมากับช่วง
ลูกทุ่งสู้โควิดครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้สู้ๆกันไปก่อนส่งกำลังใจและใช้พื้นที่ช่วงท้ายรายการมาดูกันนะคะ
อืม
ว่าคนลูกทุ่งของเราอยู่ที่ไหนทำอะไรกันบ้างค่ะ ต้องบอกว่าข่าวแรกนี่ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจของนักร้องลูกทุ่งคนดังคนนี้นะว่ามีการปรับตัวในช่วงโควิดยังไงนะคะ แล้วก็เรียกว่าอะไรทำได้เนี่ยทำทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะเป็นใครนะคะ แล้วตอนนี้ช่วงชีวิตนะที่ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวต้องสู้ยังไงค่ะ
พี่คิดถึงเธอเหมือนใจจะขาด
เป็นอีกปีที่พระเอกลูกทุ่งลิเกขวัญใจแฟนคลับทีมบ้านไม้หอมอย่างพี่นพรัตน์ไม้หอมนะคะจำเป็นต้องเว้นระยะห่างกับทีมงานชาวคณะไปก่อนค่ะด้วยการไลฟ์สด Facebook คนเดียวแบบนี้ที่บ้านย่านนทบุรีนะคะแหมสาเหตุก็มาจากโควิดรอบที่สามนี่ละค่ะ คือต้องบอกเลยว่ามาเดี่ยวนะคะแต่ความรักความนิยมจากแฟนคลับเนี่ยไม่มีลดลงเลยค่ะใคร request เพลงไหนมาพี่นพบอกร้องให้ฟังหมดขอแค่รอตามคิวกันสักนิดหนึ่งอะนะคะซึ่งการไลฟ์สดแต่ละครั้งค่ะคุณผู้ชมคะมีอุปกรณ์แค่สามชิ้นหลักๆเท่านั้นเองก็คือไฟ ring light ค่ะมือถือแล้วก็โน้ตบุ๊กนะคะก็ทำให้พูดคุยทักทายกับแฟนเพลงได้แล้วค่ะ ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ค่ะทำให้ไม่ต้องดูแลทีมงานหลายชีวิตเหมือนสมัยก่อนแล้วที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะคะแต่ว่าในฐานะบอสใหญ่บ้านไม้หอมค่ะก็ยังให้ความช่วยเหลือลูกทีมกันอยู่นะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าตัวกันหน่อยนะคะพี่นพรัตน์ว่าตอนนี้นะคะคณะลิเกของตัวเองเป็นยังไงบ้างค่ะ
นั้นหวานไม่เป็น
ในช่วงโควิดรอบที่สาม ถือว่า หนักมากนะครับ เป็นการระบาดที่หนักมาก ไม่เหมือนกับช่วงแรกๆนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะรวมตัวทำการแสดงลิเกไลฟ์สด หรือ ทำการแสดงลิเกตามงานต่างๆให้ท่านได้ชมได้นะครับ ดังนั้นพวกเราก็ จึงต้องทำตามมาตรการ ที่ทางรัฐได้กำหนดไว้นะครับ คืออยู่บ้านไม่มีการรวมตัวกันนะครับ ส่วนลูกทีมก็จะมีร้องเพลงบ้าง พูดคุยกับแฟนคลับบ้าง หรืออาจจะเป็นขายเสื้อผ้าขายของกินของใช้เพื่อเป็นรายได้เสริม การดูแลลูกทีมนะครับ ตอนนี้ก็คือ มีการช่วยเหลือบ้างนะครับ เล็กน้อยตามความเหมาะสมนะครับ ตอนนี้พวกเราก็รอวัคซีนเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ได้รับวัคซีนแล้วเราคงจะรวมตัวกันได้ แล้วก็ได้ทำการแสดงลิเกไลฟ์สดให้ท่านได้ชมกันนะครับ ผมนพรัตน์ไม้หอมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปด้วยกันนะครับ ดูแลสุขภาพดีๆ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับสำหรับแฟนเพลงนะครับ แฟนลิเกที่อยากจะติดตามผลงานของผมนพรัตน์ไม้หอมนะครับ ก็เข้าไปได้ที่นพรัตน์ไม้หอมแฟนเพจ เข้าไปได้ที่ช่อง YouTube นะครับ นพรัตน์ไม้หอม Channel นะครับ ติดตามผลงาน ของนพรัตน์ไม้หอมนะครับ ฝากไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ